นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ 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 กรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกัน ด้วยอานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธ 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 พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ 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 กรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกัน ด้วยอานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธ